สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกสนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับในวันนี้นะครับ อย่างที่คุยกันไว้ว่าวันนี้เราจะมาเต้น เอ้ยไม่ใช่มาเต้นโชว์ จะมานะครับ review การ์ดทุกใบในชุด BFT D SS 02-2 นะครับ Future Card Buddy Fight Special Set ชุดที่ 2 นั่นเองนะครับ ก็ในนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วย Duo Card นะครับผมการ์ดธีมใหม่นะครับ ที่สามารถเล่นได้ทั้ง 2 World แล้วก็เสริมของ Star Dragon World ให้มันเจ๋งขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้ายังไงแล้วก็อยากจะดูแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นยังไงยังไงบ้าง ไปดูพร้อมกันเลย
การ์ดไฟ vanguard จีเตรียมพบกับอัศวินทองคำแห่งแสงอรุณ ผู้ใช้พลังยูไนท์และกองทัพมังกรแห่งราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์แสงทัวริการ์ดเป็นเจ้าของ Trial Deck ทั้งสองแบบได้ที่7-Eleven ที่ร่วมรายการ
โอเคครับผม งั้นเราจะมาทำการแกะให้ดูกันเลยว่าชุด BFT DSS 02-2 Special Series Deck กล่องม่วงที่เป็นกล่องของ Star Dragon World กล่องนี้นั้นให้อะไรมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวขอพลิกดูด้านหลังนิดนึงนะครับ ก็จะมี Star Dragon World 28 ใบ แล้วก็ Dual Card 24 ใบเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเหมือนกับชุด Legend World เลย คือจะแบ่งเป็น 28 24 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม flag ที่ให้ในชุดนี้นะครับก็จะเป็น flag ของ Star Dragon World แน่นอนนะครับผมก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่ได้มีความสามารถอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะครับผม โอเค คราวนี้มาดู monster บ้างดีกว่านะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวผมขอ review ของ Star Dragon World ก่อนละกันนะครับ ก็จะมีนะครับผมใบแรกเลยกับ Eliminator Qualio นะครับ อันนี้เป็นไซส์0นะครับผมให้มา 2 ใบนะครับ และก็มีนะครับตัวนี้ครับ Eliminator Disconia นะครับผมเป็นไซส์0ให้มา 2 ใบเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับผมต่อไปก็จะเป็น Dragon Eraser Defiler นะครับให้มา 4 ตัวเลยทีเดียวนะครับผมชุดนี้ให้ไซส์0เยอะจริงๆนะครับไซส์0ยังไม่หมดครับยังมีอีกครับผมอีกตัวหนึ่งกับไซส์0 Dragon Eraser Jamming นะครับผมคือโดยรวมนี้ไซส์0เพียบเลยนะครับอาจจะไม่เป็นไรนะครับผมต่อมาครับก็จะเป็นไซส์2ครับกับ Eliminator จาครายนะครับ และสุดท้ายนะครับผม monster จากซีรีส์ Star Dragon World นะครับผมไซส์3 The Law ไกลา Plus นั่นเองครับผมก็ให้มาอีก 2 ใบนะครับ ต่อมาเป็นเวทมนต์บ้างนะครับผมก็ให้ Now Place นะครับผมให้มา 3 ใบนะครับ นี่ดูหน้าตารู้เลยของชุดนี้แน่นอนเนาะการ์ดเวทมนต์ใบถัดมานะครับ ก็จะให้ Speculite Link นะครับผมให้มา 3 ใบ คือผมบอกเลยว่าดูรูปนี้ผมสงสารบันดากอนมากนะครับ คือมันจะมีหลายๆรอบมันจะมีแบบหลายๆการ์ดหลายๆที่แบบบอลดากอนนี่คือถูกใช้เป็นเหยื่อในการแบบทำรูปโดนโจมตีอ่ะน่าสงสารจังเลยนะครับแล้วก็มีเวทมนต์นะครับผม Earth Barrier นั่นเองครับ ก็ให้มาอีก 4 ใบครับผม และสุดท้ายจะเป็นไอเทมสวมใส่จาก Star Dragon World นะครับกับ Leg Blade Rejector ครับก็จะเป็นใส่ขาแล้วก็วิ่งไปเตะวิ่งไปต่อยอะไรพวกนี้นะครับวิ่งไปเตะนั่นเองก็ให้มาอีก3ใบนะครับ3ใบ นี่จะเป็นการทั้งหมดที่ให้มาของ Star Dragon World ครับและคราวนี้ของ Dual Card บ้างนะครับผมจริงๆคือมันเหมือนชุดที่ได้จาก Legend World เลยครับก็จะมีภาชนะอันว่างเปล่า Zodiac นะครับผมอันนี้ซึ่งนี่เป็น Buddy Monster แน่นอนนะครับก็ให้มา5ใบนะครับผมฟอยล์1ธรรมดา4ครับและก็ให้ เทพดาราแห่งการทดลองเทียไครส์นะครับผมให้มา4ใบนะครับเช่นเดียวกันตามมาด้วยครับ Meteor Arm Nebulosa นะครับผมก็ให้มา2ใบนะครับเหมือนกล่อง Legend เลย และก็มีครับ Meteor Arm พิสกานะครับผมก็ให้มาอีก4ใบครับ และก็จะมีเวทมนต์ครับผมโหราอนาคตนะครับเป็นใบเด็ดอีกแล้วให้มา2ใบครับ ตามด้วยนะครับผม DY Guidance นะครับผมให้มา3ใบ และสุดท้ายก็คือไอเทมนะครับผม Espada Luna อีก4ใบนั่นเองครับก็ค่อนข้างที่จะให้การ์ดซ้ำเยอะนะครับผมแต่ทั้งหมดเนี่ยนี่คือการ์ดที่ได้มาในชุดนี้นั่นเองซึ่งแน่นอนว่าเวลามันเหลือครับพวกผมไม่ต้อง review ไอ้พวกนี้แล้วนะครับผมคือมันเป็นแบบ review ไปแล้วอ่ะใครอยากจะดู skill ไปดูในคลิปเก่าเลยนะครับดังนั้นในเมื่อเวลามันเหลือครับอ่ะจัดเลยนะครับผมจัดเลยว่าการ์ดที่มาจาก Star Dragon World นะครับผมในชุดนี้นั้นมีความสามารถอะไรบ้างนะครับก็เริ่มที่ Monster ไซส์0เลยดีกว่านะครับผม ใบแรก Eliminator Quario นะครับใบนี้เนี่ยจะเป็นไซส์0ที่มีพลังโจมตี 2,000 นะครับผมคลิก1นะครับป้องกัน 2,000 นั่นเองมีความสามารถอยู่อย่างเดียวครับคือ move นะครับผมในนาทีจะเจอไซส์0ที่ move ได้นะผมชอบนะครับก็ในช่วงเริ่มต้นใน attack phase ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยหากการ์ดใบนี้ในสนามก็สามารถเคลื่อนย้ายช่องได้ครับก็อาจจะอยู่ช่องข้างแล้วก็ move เข้ามาช่องตรงกลางเพื่อป้องกันเรานั่นเองนะครับผมไซส์0ใบถัดมานะครับกับ Eliminator Discount ครับผมใบนี้เนี่ยพลังโจมตี 1,000 นะครับคลิ2ป้องกัน 1,000 นะครับผมใบนี้มีความสามารถคือ soul guard ครับก็เป็นไซส์0ที่มี soul guard นะแปลกดีนะครับผมเจ๋งดีก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้มี soul อยู่นะครับถ้าเกิดจะตายก็ทิ้ง soul 1ใบเพื่อให้มันรอดได้นะครับผม ไซส์0ใบถัดมานะครับกับ Dragon Eraser Defiler นะครับใบนี้เนี่ยสไตล์ Dragon Arm ครับมีความสามารถ Cross Knight แน่นอนก็คือสามารถเข้าไปใน soul ของ Neo Dragon ได้นะครับนอกจากนี้ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของ Neo Dragon ที่มีไซส์3ในสนามเรานะครับซึ่งในชุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เพราะว่ามันมีทั้ง Zodiac นะครับผม มีทั้งตัวไหนนะมี Zodiac แล้วก็มีตัว เทียไครส์นะครับผมและก็มีของชุดนี้ด้วยนะครับชื่อว่านะครับผมชื่อว่านี่ตัวนี้เลย ชื่อว่า The Law ไกลาพลัสนะครับผมก็เป็น Star Dragon ไซส์3เหมือนกัน ซึ่งจะเยอะกว่าของ Legend นะครับก็ตัวนั้นจะได้ความสามารถ move นั่นเองนะครับผมก็อาจจะ move หลบ move เข้าไงก็ได้ครับแล้วแต่เลยโอเคนะครับผมไซส์0ไปถัดมาครับกับความสามารถของ Dragon Eraser Jamming นะครับตัวนี้พลังโจมตี 2,000 cri 1ป้องกัน 2,000 นะครับผมมีความสามารถเหมือนเดิมครับเป็น Dragon Arm เนาะก็คือ Cross Knife นั่นเองนะครับผมก็เข้าไปอยู่ใน soul ของ Neo Dragon ได้ครับเมื่อการนี้เข้าสู่สนาม monster ในสนามที่มีคำว่า Zodiac ในชื่อการ์ดนั่นนะว่าก็ต้องเป็นตัวหน้ากล่องเรานะครับจะได้รับ critical 1จนจบ turn นี่แรงมากคือ call ลงมาเรียกลงมาปุ๊บนะครับก็แจก cri Zodiac แล้วก็ Cross Knife เข้า soul เลยก็โหดขึ้นอีกนะครับผมใบนี้จะเป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเก่งมากนั่นเองกับ Dragon Eraser Jamming นะครับ ต่อไปนะครับผมไซส์2มากดีกว่าครับกับ Eliminator จาครายนะครับผมใบนี้เนี่ยจะเป็นไซส์2ที่มีพลังโจมตี 5,000 ป้องกัน 5,000 cri 2ครับถือว่าเยอะอยู่นะครับผมก็จะมีความสามารถแค่อย่างเดียวครับคือ Active เราสามารถทิ้งการ์ดนี้บนมือเพื่อนำ Dragon Arm 1ใบในช่อง drop เข้าสู่ soul ของ Neo Dragon เรานี่คือดีมากนะครับคือทิ้งปุ๊บจับ Dragon Arm ยัด soul เลยครับโอ้โหเจ๋งมากก็ทำให้ตัว Zodiac หรือว่าตัวไซส์3ที่ยืนช่องกลางเนี่ยตายยากขึ้นนั่นเองครับผม ต่อมาก็จะเป็นไซส์3 monster สุดท้ายที่ให้มาในชุดนี้ครับกับ The Law ไกลา Plus นะครับผมเป็นไซส์3 Neo Dragon ที่มีพลังโจมตี 7,000 cri 3ป้องกัน 7,000 นะครับก็ cri เยอะโจมตีป้องกันก็เยอะนะครับโอเคเลยมี call cost เป็นจ่าย2 gauge นะครับเมื่อการนี้เข้าสู่สนามค้นหาการ์ดหนึ่งใบจากกองการ์ดเรานำเข้าสู่ soul ของ monster นี้จากนั้นสลับกองครับแล้วก็มี soul guard ด้วยเฮ้ยคือมันเจ๋งมากอ่ะคือมันหาอะไรก็ได้ยัด soul เลยนะครับจะเอาตัว double attack มาใส่ก็ได้นะครับผมจะเอาตัวที่ยัด soul แล้วก็ชาร์จ gauge เพิ่มก็ได้นะครับเป็นตัวที่คือบอกไว้เลยว่าดีมากมากนะครับก็ดีแบบเก่งคือถ้าเกิดไม่คิดเรื่องความสามารถของตัวหน้ากล่องที่เด่นกว่าตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าจับตามองนะครับผมอ่ะต่อมาเวทมนต์บ้างครับเวทมนต์ใบแรกนะครับผมชื่อว่า Now Place นะครับผมใบนี้เนี่ยมี cast cost คือจ่าย1 gauge แล้วพลังชีวิต1หน่วยนะครับ จ่ายไปแล้วเคาน์เตอร์ทำลาย monster 1มาในสนามคู่แข่งที่มี defense 5,000 หรือต่ำกว่าครับก็ค่อนข้างจะดีเพราะว่าใช้ได้ทั้งบุกและตั้งรับนั่นเองครับผมเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจมากครับก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับผมใบถัดมาครับกับ Speculite Ring นะครับผมเป็นเวทมนต์เคาน์เตอร์ครับ ก็เลือก Neo Dragon ที่กำลังต่อสู้อยู่1ใบในสนาม การนั้น power บวก 3,000 defense บวก 3,000 และได้รับ counter attack จนจบการต่อสู้ครับก็ปั๊มพลังง่ายๆ ไม่ต้องจ่าย cast cost อะไรด้วยครับ ดีมากเลยนะครับ และเวทมนต์ใบถัดมานะครับผมชื่อว่า Earth Barrier นะครับผมไล่การนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเราครับก็ยกเลิกการโจมตีนั้นแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตเรา1หน่วยด้วยครับเจ๋งมากก็เราจ่าย เราจ่ายพวก life นะครับเป็นค่า cost ของ Zodiac บ่อยแล้วเอาตัวนี้มาช่วยป้องกัน Zodiac ก็ได้นะครับไม่ใช่ช่วยป้องกันตัวเราเองช่วยป้องกันตัวเราเองได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น deck Star Dragon World เนี่ยส่วนมากจะไม่เอา Zodiac ไว้ตรงกลางครับจะไว้ข้างๆมากกว่าก็แถมยังฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยนะครับผมเป็นการ์ดเวทป้องกันที่ดีมากครับ สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการ์ด item สวมใส่ครับกับ Lake Blade Rejector ครับมี Increase Cost คือจ่าย1 gauge นะครับผมใบนี้เนี่ยก็คือจะได้พลังโจมตี 5,000 และก็ cri 2ครับซึ่งแรงอยู่แล้วนะครับผมเมื่อการที่โจมตีหากเรามี Neo Dragon ที่มีไซส์3ในสนามนะครับเราสามารถนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ได้พระเจ้าคือชาร์จ gauge ได้นะครับแล้วก็ตีแรงได้อีกจึงเป็น item สวมใส่อีกหนึ่งใบที่ดีมากๆครับก็แนะนำไปใช้อีกหนึ่งใบคือตีแรงและได้ชาร์จ gauge ด้วยนั่นเองครับก็โดยรวมนะครับผมชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายกว่าชุด Legend World ครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวเอกของ deck เนี่ยมันเป็นทั้งStar Dragon World นะครับผมแล้วก็ Legend World นั่นเองแต่พออยู่ใน Legend World เนี่ยมันจะมีการ์ดหลายๆใบจาก Legend World ที่แบบมันดูขัดกับความสามารถของ Zodiac แต่พออยู่ในชุดนี้เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะใช้งานง่ายได้ง่ายมากกว่าเพราะว่าการ์ดทุกใบครึ่งแบบทั้งหมดใน deck เลยอะ support Zodiac 100% นะครับมันจะไม่เหมือนชุดนี้ที่ว่าอีกครึ่งนึงเนี่ยมัน support Legend World บางส่วนนั่นเองนะครับยังไงเนี่ยตัว Zodiac เนี่ยต้องการ soul guard มากกว่าเพื่อให้ตัวเองตายยากขึ้นนะครับก็ถ้าถามว่าควรซื้อไหนก็ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่น deck Zodiac pure ๆนะครับแนะนำซื้อกล่องนี้แต่ถ้าเกิดอยากจะได้การ์ดไปเสริม Legend World นะครับแบบเล่น Legend World เป็น main อยู่แล้วเนี่ยก็ซื้อกล่องนี้นะครับผมอ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแนะนำการ์ดแล้วก็ skill ในคลิปนี้นั่นเองครับผม
ชุดการ์ดหายากในตำนานทั้ง vanguard และ Buddyfight Blaster Blade Drum Bunker Dragon รูปแบบใหม่ 49 บาทเท่านั้น 1 กล่องพร้อมเล่นทันที หาซื้อได้แล้วที่7-Eleven สาขาที่ร่วมรายการ และร้านการ์ดใกล้บ้านคุณ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกับการ review การ์ดทุกใบแถม skill ให้ด้วยนะครับผมคือด้วยความที่ว่าการ์ดมันเวลามันเหลือเยอะไงแล้วก็มีการ์ดใหม่เพียงแค่แบบคือแบบมันจะมีการ์ดซ้ำจากชุดเนี่ยชุดสีเหลืองเนี่ยประมาณ24ใบนะครับแล้วก็เลยมีการ์ดใหม่28ใบเท่านั้นเองแถมมันเป็น TD อ่ะมันก็เลยเหลือประมาณการ์ดที่เพิ่มมา6-7ใบเท่านั้นเองก็เลยอ่ะ review หมดเลยละกันนะครับผมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนการ์ดจากชุด Future Card Buddyfight เนี่ย Triple D นะครับมันยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวมันจะมีตัวเจ๋งๆเก่งๆอีกเพียบนะครับผมก็การที่ชุดนี้ออกมาเนี่ยคือแบบเหมือนแค่ช่วงกลางในเรื่องเท่านั้นเองมันจะมีตัวโหดๆอีกเพียบเลยนะครับผมถ้าไงแล้วก็ต้องรอติดตามครับหรือใครก็ตามเนี่ยอยากจะแบบเฮ้ยซื้อเก็บรีบซื้อเก็บเลยนะครับเพราะว่าชุด Dual Card ในภาค Triple D เนี่ยจะเสริมแค่ไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีเสริมอีกหรือเปล่าแต่ว่าอย่างน้อยคือผมมั่นใจว่าชุดเนี่ยค่อนข้างจะเจ๋งนั่นเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วจริงๆถ้ายังไงแล้วก็ ติดตามชนะพี่ชินได้เรื่อยๆนะครับผมจะพยายามมาอัปเดต review การ์ดภาษาไทยกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติด ตามชมกันดีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย